สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกับ F R Y F R Y ไฟนะคะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำเกมที่ฉันเล่นอยู่ในตอนนี้ก็คือ นี่เลยนะคะ เกมนี้ค่ะ เป็นเกม อะไรนะพี่ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอ่านไม่ออกค่ะ นั่นขออนุญาตลบเลยนะคะ ยกจี้ยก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  แต่มันยกยากมากเลยช่วย ต่อไปก็จะเป็น เกม Minecraft ที่พี่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานนะคะนี่ เป็นเกม Minecraft แบบมีของน้อยๆนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่น้อยมากนะคะ เราไปดูกันต่อไป ขอลบแบบ เนี่ยนี่ก็ต้วม ต่อไปนะคะเกม นี้ค่ะ นี่ เป็นเกมที่พี่ประมาณก็ชอบนะคะ ชอบอยู่มาก เพราะว่ามันเป็นแนวแต่งตัวแนวแต่งบ้านแล้วก็แนวซื้อของนะคะ แต่ไม่ต้องใช้เงินจริงๆหรอกค่ะ แค่มันเหมือนประสบการณ์ที่เราวางใช้นะคะ แต่แค่ว่ามันไม่ให้เลือกบ้าน แต่ถ้าไปที่อื่นจะเลือกบ้านได้นะคะ เดี๋ยวที่หลังพี่จะแนะนำให้ดูนะคะ ขออนุญาตลบก่อนนะคะ ต่อไปก็แอปที่พี่ใช้อยู่ค่ะคือแอปอันนี้นะคะ มันใช้ดีมาก แต่ว่ามันต้องใช้แอป อะไรนะ พื้นที่มันจำกัดนะคะ ที่มันจำกัดมากเลยต้องใช้แอปอะไรนะ ช่างเถอะค่ะ เอาเป็นว่าไปดูแอปอันต่อเกมอันต่อไปเลยนะคะ มันก็คือแอปนี่แหละ ต่อไปนะคะคือแอป Ibis Paint ค่ะ Ibis Ibis Paint นะคะ นี่ค่ะ Ibis Paint ที่คนที่เขาสร้างตัวการ์ตูนหรือว่าหน้ารูปหน้าปก หน้าช่องของตัวเองบางคนก็ใช้นะคะ บางคนก็ใช้อันอื่นนะคะ ก็ แนวตามที่เขาหาได้นะคะ ไปดูนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าตอนหน้าพี่สอนนะคะ แต่ว่าเวลาที่จะเอาภาพอะไรพวกนี้มาต้องใช้เน็ตนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวที่หลังพี่สอนให้แล้วกันนะคะ ต่อไปก็ก็เกม Roblox ค่ะ ซึ่งมันมี Robux ค่ะ Robux มันต้องเติมเกมนะคะ ซึ่งเคยเติมมาก่อน ใช้เงินตัวเอง แล้วเอาเงินตัวเองมาให้พี่ พี่ของตัวดิฉันใช้ค่ะ เสียไปเสียเปล่า เราไม่น่าใจดีเลย นี่อย่างเลย ก็ขอไปที่เกมอื่นนะคะ มานี่มานี่เร็ว ลบ สงสารเลยพอก็ไปได้กัน เมาก็มี จริงจริงตอนนี้กันไม่ก็ได้ดี ต่อไปนะคะก็คือเกม Minecraft ค่ะ นี่คือเกม Minecraft ที่มีของครบเกือบทุกอย่างยกเว้น ของนะคะ ของที่ เราใช้นะคะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะคะ ทีละอันนะคะ ทีละอัน ก็การแนะนำแอป แอป หรือเกมพวกนี้ก็เป็นแอปที่พี่โหลดได้ ซึ่งมันเป็นเกมไม่ใช้เน็ตบางอันนะคะ เริ่มพูดเหมือนคนที่ไปเรียนภาษาไทยแล้ว <laughs> เออแอปที่มันใช้เน็ตก็คือ เกม อันนี้นะคะ เกมผมสีฟ้าเนี่ยที่มีรูปโลกเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็เกม Roblox ค่ะ เกมนี้ค่ะ อันนี้เกมไม่แต่งตัวนะคะ นี่ว่าก็เป็นอะไรธรรมดาเนี่ย อันนี้ก็ใช้เน็ตนะคะ แต่ใช้เน็ตเฉพาะเติมเพชรนะคะ ถ้าเราเติมถ้าอันที่พี่บอกแบบเมื่อกี้ เปิดเน็ตนะคะ มันจะต้องให้ดูโฆษณาก่อนค่ะ ถ้าเราดูโฆษณาเสร็จแล้ว มันจะเพิ่มเพชรให้เลยค่ะ ไม่ใช่ มันจะให้กดเราสุ่มนะคะ ให้เราสุ่มนะดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามันมีเกมหนึ่งแต่พี่ลบไปแล้วเพราะว่าข้อมูลมันเต็มค่ะทุกคน
มาข้างในอ่ะ
ถ้าแนะนำแอปอะไรนะพี่ไม่สามารถสมัครได้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าไลน์ยังสมัครไม่ได้เลย ขออนุญาตลบนะคะ
สี่โมงครึ่งถึงไม่เป็นไร
ดิ้ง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 
ถ้าสี่โมงสี่โมงไม่ไปแล้วเดี๋ยวโทรแจ้งครู มันจะหีบด้วยนะ พอยังของห่างนะ เพราะสี่โมงสิบนี่มันก็ไม่ห่างแล้วถ้าเข้าถ้าเข้าแถวขึ้นมาเขาก็หีบกันเลย
ก็ ขออนุญาตให้คนกดไล
แล้วเขาไม่มารอต้องเซ็นใบไปนู่นไปนี่
ค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ขอชื่นชมคนที่โหลดแอปนี้มาก่อน
ไม่เมื่อนั้นมันเขาอันนั้นเขาไม่รีบ
แล้วก็เคยแนะนำแอปนี้มาก่อนนะคะ
แต่เนี่ยเขารีบเมื่อนั้นเขาไม่มีแบบ
แม้จะไม่มีใครแนะนำก็เถอะค่ะ
เขาไม่มี เมื่อนั้นต้องไปเซ็นนู่นเซ็นนี่ใช่ไหมแต่วันนี้คือถ้าไปแล้ว
แล้วก็ขอลานะคะขออนุญาตให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปและฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
งานเซ็นปุ๊บคือหีบเลยไม่ต้องไปนั่งรอ
ขอให้ทุกคนมีอยู่สบายนะคะ
ไม่รู้เพราะว่าไงเขาอาจจะหีบกันเลย
บ๊ายบาย